ณโรงแรม ร้อนร้อนจังเลย เอาหน้าเด็กดีแต่พี่ทำให้เธอเย็นขึ้นเองนะ เออ เสื้อผ้าของฉันล่ะ เมื่อคืนนี้อีผู้ชายคนนั้น ฉฉัน ยังไงก็ตามฉันต้องรีบกลับไปณบ้านตระกูลมู โยโรนายน้อยลีตกลงที่จะช่วยพวกเราแล้วใช่หรือเปล่าน่ะลูก พ่อคะลูกขอไปพักผ่อนนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอเขากลับมาพวกเราค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ เออโยโร โยโรเป็นอะไรไปนะ นี่คุณจะไปไหนอีกแล้วล่ะดิ ฉันนัดกับคุณนายหวังแล้วก็คนอื่นไปเล่นไพ่นะคะ นี่ เล่นไพ่เล่นไพ่วันๆคุณเก่าแต่คิดจะเล่นไพ่คุณนี่มันไม่รู้อะไรบ้างเลยเออ นี่คุณบ้าหรือยังไงถึงขั้นตบหน้าฉันน่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าครอบครัวของพวกเรากำลังจะล่มละลายอยู่แล้วนะ เอออะไรนะ ทั้งที่ฉันตั้งใจทำลายร่างกายของเย่ชูให้มีเหลือชิ้นดีแต่กลับกลายเป็นฉันซะเอง ที่ต้องถูกทำลาย ต้องเป็นเย่จูแน่ๆต้องเป็นมัน เป็นมันที่ทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ณห้องทำงานของหลี่เฉียนตง ในเมื่อไปที่ไหนก็หาเขาไม่เจอถ้าอย่างนั้น ฉันก็มาหาเขาที่หน้าบ้านประตูเลยก็แล้วกัน โยโร คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนอะยังไงก็เข้ามาก่อนเถอะนะ คือว่าพี่หลี่คะมีคนจงใจจะมาทำร้ายตระกูลของฉันนะคะ ครอบครัวของฉัน ตอนนี้ใกล้จะล้มละลายแล้ว ระบบกำลังได้รับพลังงานฟื้นตัว ระบบกำลังได้รับพลังงานฟื้นตัว เปิดเสถียรภาพการทำงาน ดีมากเลย ยูโรเธอไม่จำเป็นจะต้องกังวลนะครอบครัวของฉันจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวของเธอต้องกลายเป็นแบบนั้นแน่ ฉันจะต้องช่วยเธอ จริงหรือเปล่าคะจริงสิยูโรเธอไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ฉันจะเป็นคนค้นหาเองว่าใครเป็นคนที่มุ่งเป้าที่ครอบครัวของเธอ และฉันจะต้องทำให้เขาได้ชดใช้ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ในที่สุดระบบก็ดูดซับพลังงานเพียงพอ แล้วก็ระบบกำลังจะเริ่มต้นใหม่ละ เย่จู รอรับรางวัลของเธอได้เลย วันต่อมา สวัสดีเสี่ยวหวังใช่หรือเปล่าฉันต้องการลงทุนในตระกูลมู่นะ นอกจากนี้ฉันอยากจะลงนามโครงการสำคัญของทางบริษัทด้วยนะ ขอโทษจริงๆนะครับนายน้อยลี ตำแหน่งของคุณถูกยกเลิกโดยคณะกรรมการแล้วนะครับอะไรนะจะเป็นไปได้อย่างไรกัน เป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะต้องโทรหาพ่อก่อน พ่อครับ มีคนยกเลิกตำแหน่งของผมอย่างนั้นเหรอ ครั้งที่แล้วพวกเราสูญเสียเงินไปแล้วตั้งห้าร้อยล้านตอนนี้กำลังจะทุ่มเงินให้กับตระกูลมู่อีกงั้นเหรอนายคิดว่าฉันโง่หรือไง แกยังมีหน้าจะมาถามฉันอีกนะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าฉันจะเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายแค่ไหนพ่อก็ไม่เคยว่าฉันเลยนี่นะว่าแต่ว่าทำไมครั้งนี้ถึงได้โกรธมากถึงขั้นไล่ฉันออกจากบริษัทเลยล่ะ ตูดตูดตูดจะต้องเป็นพี่ห้าแน่ๆเลยเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ที่สุดของบริษัทหลี่นี่นะ ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะพี่ห้าแล้วก็พ่อของฉันคงไม่ได้โกรธขนาดนี้แน่ๆณบริษัทของตระกูลเซิน พี่ห้าครับ พี่เนะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ทำให้พ่อไล่ผมออกจากบริษัทใช่หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะครับ พี่เองก็น่าจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าตอนนี้บริษัทของคุณหนูมู่กำลังจะล้มละลายแล้วนะ บ้านตระกูลมู่กำลังล้มละลายเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ คุณหนูมู่โยโรเนะก่อนหน้านี้เป็นคู่หมั้นของพี่นะครับพี่จะปล่อยให้บ้านของเธอล้มละลายได้ยังไงกันนะ หากว่าตระกูลมู่ล้มละลายจริงๆแล้วก็พี่จะต้องเสียใจในอนาคตแน่ๆเลยครับ นี่หลี่เฉียนตง นายบ้าไปแล้วใช่หรือเปล่านะนายถูกผู้หญิงคนนึงหลอกเอาแบบนี้นะ นายนี่มันโง่มันมูจริงๆเลย พี่ห้าครับ ถ้าหากว่าจะกลับมาก็ให้ความเห็นที่ดีกับฉัน อย่ามาถูกผู้หญิงคนอื่นหลอกแบบนี้ฉันไม่อยากจะเจอหน้านายตอนนี้หรอกณบ้านตระกูลมู่ พี่หลี่คะทางด้านนั้นสำเร็จหรือเปล่านะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะพ่อของฉันไล่ฉันออกจากบริษัทนะตอนนี้ในบริษัทฉันไม่มีตำแหน่งอะไรเลยททำไมถึงได้เป็นแบบนี้กันตอนนี้ตระกูลมู่ไม่มีเวลาแล้วแล้วก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วด้วย แต่ว่าเธอวางใจได้เลยนะฉันต้องหาวิธีอื่นเพื่อมาช่วยเธอแน่ นี่นี่นี่พวกนายเป็นใครเนี่ย พวกเราเป็นตำรวจสอบสวนคดีครับ ได้รับข้อมูลมาว่า คุณมู่ได้มีการหลอกลวงเกี่ยวกับการเก็บภาษียังไงก็เดินทางไปกับพวกเราด้วยนะครับ วันต่อมาครอบครัวบริษัทของตระกูลมู่ประกาศล้มละลายศาลอายัดบัญชีของทุกคนในครอบครัวตระกูลมู่และปิดผนึกวิลล่าของครอบครัวตระกูลมู่ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยทำไมพวกเราจะต้อง อยู่ในสภาพแบบนี้แม่คะ นี่คือสถานที่ที่คนอาศัยอยู่ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมถึงได้เหม็นแบบนี้ แม่คะตอนนี้เรามีเงินไม่มากยังไงก็ทนไปก่อนนะคะ ระบบนายสามารถช่วยครอบครัวของฉันผ่านความยากลำบากได้หรือเปล่านะ พลังงานของระบบมีจำกัดในขณะนี้ สามารถให้ฟังก์ชันได้สามอย่างเท่านั้นหนึ่งออร่าความงามสองการสะกดจิตและสาม ยาปลุกกำหนัด ถ้าอย่างนั้นก็เอายาปลุกอารมณ์มาให้ฉันซะ พลังงานของระบบไม่เพียงพอเข้าสู่โหมดการนอนหลับ นี่ก็คือโอกาสครั้งสุดท้ายของฉันละ ถ้าหากว่าฉันมีความสัมพันธ์กับนายน้อยห้าคนนั้นแล้วก็ครอบครัวของตระกูลบูก็จะได้รับการแก้ไขแบบสมบูรณ์